สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่าน วันนี้พบกับช่องหมิวชวนทำกินเช่นเดิมนะคะ วันอังคารที่ สิบสอง ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ซอแอนและบอสบอยทำงานคู่ทั้งสองงานเลย เมื่อวานซอแอนพักวันเดียว วันนี้ลุยงานทันทีสองงาน มีถ่ายรายการที่ชลบุรีและขึ้นเวทีสดที่จันทบุรี สองงานนี้อยู่ภาคตะวันออก ก็ไม่ไกลเกินไปนะคะ เมื่อเช้าซอแอนก็ได้อัปเดตโพสต์อัปเดตคิวงานรายวันว่า วันที่ สิบสอง ธันวาคม สองห้าหกหก มีสองคิวงาน คิวงานแรกถ่ายรายการภารกิจสุดคิดถึงที่จังหวัดชลบุรี งานที่สอง รับเชิญวงหมอลำใจเกินร้อย ตำบลท่าช้าง อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีค่ะ วันนี้ทั้งคู่ทำงานร่วมกันนะคะ ดูแล้วอบอุ่นใจ เป็นอีกหนึ่งวันที่ปังมากๆ พี่น้องชาวจันทบุรีหรือจังหวัดใกล้เคียงสะดวกก็เดินทางมาให้กำลังใจทั้งซอและแอนได้นะคะ ทั้งคู่รอกำลังใจจากทุกๆท่านอยู่ค่ะ ใครที่มาได้ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับ อย่าลืมพกฝา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ เผื่อท่านจะเป็นผู้โชคดี วันนี้ทั้งคู่เดินสายกันว่าเล่นนะคะ จากที่จันทบุรีวันพรุ่งนี้เดินสายมาที่ลพบุรีอีก มะรืนก็กำแพงเพชร วันที่ สิบสาม และ สิบสี่ ซอแอนมางานเดี่ยว ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่นะคะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอลาก่อน ขอบคุณข้อมูลดีๆจากแอนอรดีแฟนเพจ ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับ ที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามไว้พบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ